สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวกะเพราครัวบ้านๆของเรานะคะ มีเมนูมาแนะนำเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่อยากจะมาแนะนำก็คือเมนูปลาจารเม็ดทอดราดพริกแกงนั่นเองค่ะนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็มีปลาจารเม็ดนะคะ ปลาจารเม็ดทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีเครื่องแกง มีพริกแกงนะคะพริกแกงแล้วก็กะปิค่ะ น้ำตาล น้ำมันหอย น้ำปลาเมกะเชฟนะคะ แล้วก็น้ำสต๊อกนะคะ
ซอสปรุงรสค่ะ
แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกเพิ่มสีสันให้กับ เมนูของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมมาปรุงได้เลยนะคะ ตั้งกระทะ ให้ไฟร้อนนะคะ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำมันไม่เยอะค่ะ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ
เราใส่
พอให้น้ำมันร้อน
พริกแกง
ใส่พริกแกงนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ตอนนี้ไฟไม่แรงนะคะ ไฟเบา ไฟเบาถึงขั้นกลางนะคะ ไฟไม่แรงมาก เพราะจะทำให้พริกแกงและกะปิของเรานั้นไหม้ได้นะคะ ให้หอมแป๊บนึง ต่อไปเราก็จะเติมน้ำนะคะ เป็นน้ำสต๊อก ของเราก็ได้นะคะ ที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ทำน้ำราด ปลาจาระเม็ดของเรานั่นเอง แล้วแต่ใครจะชอบ น้ำมากน้ำน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานั่นเอง เพราะว่าสูตรอาหารของเรานะคะ มันไม่ได้สูตรตายตัว มันอยู่ที่ว่าความชอบของแต่ละคนนั่นเองนะคะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ ต่อไปเราจะก็จะเติมรสดีลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้รสชาติกลมๆนะคะ ไม่เค็มจนเกินไป ต่อไปน้ำปลาค่ะ น้ำปลาเมกะเชฟของเรานะคะ อย่างดี น้ำปลาเล็กน้อย ตามความชอบเช่นเช่นเดิมนะคะ ครัวบ้านๆของเราและแต่ชอบค่ะ ชอบเค็มชอบหวานเติมได้นะคะ ซอสปรุงรสค่ะ เพิ่มความอร่อยให้กับอาหาร แล้วก็น้ำตาลค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อจะที่จะได้ทำให้เมนูของเรานั้นรสชาติกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานเลี่ยนแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปรสชาติกลมกล่อม
ขาดไม่ได้
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ สำหรับครัวครัวกระเพราบ้านๆของเราก็คือน้ำมันหอยนั่นเองค่ะ
ทำให้เข้มข้น
ทำให้รสชาติอาหารของเรานะคะ เข้มข้นและก็อร่อยยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
อืม
และเราก็ชิมนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็ชิมค่ะ เอาตามรสชาติที่เราชอบนั่นเองนะคะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ชอบหวานชอบเค็มเติมได้ตามความชอบค่ะ
เป็นนิด ตามนิด
ถ้าเรารู้สึกว่าเค็มนิดนึงเราก็อาจจะเพิ่มน้ำไปเล็กน้อยนะคะ
เป็นรัด
ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ ราดปลาจาระเม็ดนั่นเอง และเรามาถึงขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเตรียมพริกแกงของเรานะคะ ที่เตรียมไว้มาราดปลาจาระเม็ด ราดปลาจาระเม็ดของเรานั่นเองนะคะ ดูหน้าตานะคะ ความอร่อยของเราน่ากินมากค่ะ
แพ็คแพ็คแน่นอน
ครัวบ้านๆของเรารสชาติจัดจ้านแน่นอนนะคะ
แต่งหน้า
เรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่มสีสันให้กับอาหารเมนูของเรานะคะ
แต่งหน้า
อ่า ใส่พริกแดงลงไปค่ะ พริกแดงแล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดโอเคเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูปลาจารเม็ดทอดราดพริกแกงครัวบ้านๆของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ สามารถจะไปทำตามดูได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ